ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมา ตอบปัญหา เรื่องหญ้าเนเปียตามที่ท่านได้สงสัยกันมานะครับ ก็ ท่านก็ไปฟังนะฮะตอนหนึ่งตอนสองที่ผ่านมา แต่ว่า คราวนี้จะ นำเสนอว่า วิธีการในการที่เราจะผลิตหญ้าหมัก นะเราจะผลิตหญ้าหมัก เนื่องจากว่าหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ย ให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยสูงมาก นะครับ100 ตันต่อไร่ทีเดียว นะครับต่อไร่ต่อปีนะ ปีแล้วก็ตัดได้หลายครั้ง นะครับตัดครั้งแรก75วันครั้งต่อไปตัดได้ทุกเดือนครึ่งถึง2เดือนแล้วแต่ว่า เราจะนำไปใช้ช่วงไหนแต่เราต้องมีการใส่ปุ๋ยให้สมบูรณ์นะครับ นั้นการทำหญ้าหมักบางที ถ้าเนื่องจากผลผลิตมันสูง หญ้าสดมันอาจจะเหลือจากการเลี้ยงสัตว์เราไปให้มันไม่หมดหรือบางทีเราต้องตัดแล้วเพื่อให้มันแตกใหม่เนี่ยนะครับ เราก็นำเอาหญ้า เนเปียปักช่องหนึ่งที่เหลือนั้น มาเก็บ ทำเป็นหญ้าหมักเพื่อเป็นการเก็บถนอมหญ้าไว้เลี้ยงสัตว์ในยามขาดแคลน โดยวิธีการทำหญ้าหมัก เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการเน่าเสีย แล้วก็หญ้าหมักมีน้ำมากเกินไป เราก็ทำอย่างนี้นะฮะ เราก็ควรจะตัดหญ้าเนเปีย เมื่ออายุประมาณ60วัน นะครับควรจะตัดที่60วัน แต่อันนี้เนื่องจากเราจะไปทำหญ้าหมัก เราตัดแล้ว เราก็เอามาผึ่ง นะ ผึ่งหญ้าไว้ในร่ม สัก1วัน อันนี้เพื่อให้น้ำมันระเหย ไปจำนวนหนึ่งนะครับ และเราก็สับด้วยเครื่องสับเนี่ยที่เรายัดเข้าไปแล้วมันก็ออกมาเป็นผุยผงนะฮะ สับให้เป็นชิ้นๆขนาดก็ชิ้นหนึ่งก็ประมาณสัก 2-3 เซนติเมตร เสร็จแล้วเราก็เอาไป ใส่ในถุงพลาสติก นะ ถุงพลาสติกที่ว่านั้นเป็นถุงพลาสติกตันนะ แล้วเราก็เอาถุงสาร นะครับ หุ้ม อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ถ้าท่านนึกไม่ออกก็ลองนึกถึง กระสอบปุ๋ย เห็นไหมเวลาเขาจะใส่ปุ๋ยข้างในมันจะมีถุงพลาสติกใบหนึ่งก่อน ถุงปุ๋ยถุงอาหารปลาเนี่ยจะเป็นแบบนั้น แล้วก็จึงมี ถุง สารเนี่ยมา ใส่หุ้มอีกชั้นหนึ่ง นะครับ และ เราก็เก็บ หรือ บางครั้งเราก็อาจจะใช้ ถังเก็บหญ้าหมัก นะครับเป็นถังเก็บหญ้าหมักก็ได้หรือจะทำเป็นบ่อ นะเอาอิฐบล็อกมาก่อเป็นสี่เหลี่ยมเข้าสำหรับในการหมักหญ้าเพราะฉะนั้นหมักหญ้าเราหมักในถุงก็ได้หมัก ในถังก็ได้หรือจะหมักในบ่อก็สุดแท้แต่ คราวนี้เวลาเราใส่ถุงเนี่ย เราก็ควรจะมีเครื่องดูดอากาศ ดูดอากาศออก พูดง่ายๆว่าไล่อากาศออกให้มากที่สุด หลังจากนั้นก็ผูกปิด ให้สนิท นะครับ แล้วเราก็เอาไปเก็บ ไว้ในที่ร่ม ประมาณ21วันครับ21วัน นะก็นำเอามาใช้เลี้ยงสัตว์ได้ นะครับ ทีนี้ในการที่เรานำมาเลี้ยงสัตว์นั้น หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนั้น เราจะให้เป็นหญ้าสด ได้ หรือหญ้าหมักก็ดี ได้นะหญ้าสดก็ได้หญ้าหมักก็ได้ ถ้าเป็นหญ้า ที่มีอายุน้อย เช่นว่าเราตัดครั้งแรก75วันครั้งที่2เราตัดที่45วัน อันเนี้ย ให้กินสดดีครับ ดี ไม่ต้องบดต้องสับเลยเพราะว่ามันกำลังอ่อนยังนิ่มอยู่ นะครับ แต่ถ้าเผื่อท่านเก็บช้า ไปเก็บเอาเมื่อ2เดือน นะครับ2เดือน อย่างนี้ มันก็ควร จะ เข้าเครื่องสับซะก่อน นะเข้าเครื่องสับเพื่อที่จะช่วยให้สัตว์นั้น มันสามารถที่จะ กินได้หมดทุกส่วน นะครับเป็นการใช้ผลผลิตได้อย่างเต็มที่นะถ้าตัดอ่อนก็ตัดที่45วันถ้า ตัดที่60วันก็ต้องไปสิ้นเปลืองค่าไฟในการที่จะเอาไปสับอีกสักหน่อยก็จะดี นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ผม มีความ สัมพันธ์อยู่กับหญ้าชนิดนี้ก็วันหนึ่ง ผมก็ได้รับชวนให้ไปเที่ยว งานการ เรียกว่างานจัดงานโคนม ที่ปากช่อง เขาก็มีนิทรรศการ เรื่องหญ้าเนเปีย นะครับ ให้ดูตอนนั้นก็ปีนั้นก็นานแล้ว ปีนั้นเพิ่งจะออกมาครั้งแรก แต่จริงๆหญ้าในประเทศไทยมันไม่ได้มีเฉพาะหญ้าเนเปียนะ มันมีหญ้ากินนีสีม่วง นะครับหญ้าไข่มุกหญ้าเนเปียยักษ์หญ้าอาลาฟัลนะหรือว่าหญ้าบาน่า นะครับโอ้มีเยอะแยะมากมายหลายอย่าง นะครับ หญ้ารูซี่ กินนีสีม่วงแพงโกล่านี่ซึ่ง ท่านก็ถามมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้อย่างเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ย นะครับ ถ้าเราตัดที่ 45 วัน จะเป็นวัสดุแห้ง 14.9% ถ้าตัดที่ 60 วัน จะอยู่ที่ 18.3% โปรตีน ถ้าตัดที่ 45 วันจะได้ 15.9 ผมให้ 16 เลย โปรตีน 16% นะฮะถ้าตัดที่ 60 วันจะได้โปรตีน 12.6 ไขมัน ตัดที่ 45 วัน 1.3 60 วัน 1.2 เยื่อใย ตัดที่ 45 วันจะได้ 35.8 นะฮะตัดที่ 60 วันจะได้ 42.6 เท่าหรือว่า H นะ ASH เนี่ยนะฮะ 14.5 นะครับ ถ้าตัดที่ 60 วันก็ 12.3 คาร์โบไฮเดรตที่ละลายน้ำได้ นะครับถ้าตัดที่ 45 วัน จะมีคาร์โบไฮเดรต 36.5 แล้วก็มี ถ้าตัดที่ 60 วัน จะอยู่ที่ 33.3 ครับ นี่เป็น คุณค่าทางอาหารของหญ้า เนเปียปากช่องหนึ่ง คราวนี้เราลองไปเทียบกันดู นะครับอย่างหญ้าอื่นๆนะครับ ก็เทียบกันนะถ้าอย่างหญ้ารู้เอาเทียบโปรตีนกัน โปรตีน เนเปียปากช่องหนึ่ง45 วันผมให้ที่ 16 เลย 16 60 วันก็อยู่ที่ 12.6 หญ้าลูซี่ 8.6 6.6 อันนี้หมายถึง 45 วันกับ 60 วันนะ หญ้ากินนีสีม่วง โปรตีน 7.9 7.1 หญ้าแพงโกล่า 7.8 7.5 เห็นไหม โปรตีนมันสูงกว่าเขา ไปดูคาร์โบไฮเดรต นี่ หญ้าที่สูงสุด ก็ จะเป็น หญ้าลูซี่ มีคาร์โบไฮเดรตที่ 45 วัน 50.8 60 วัน 51.1 นะครับ ถ้าเป็นหญ้าแพงโกล่าลองลงมา 50.2 กับ 47 นะครับหญ้ากินนีสีม่วงจะอยู่ที่ 44 กับ 48 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเนเปียปากช่องหนึ่งคาร์โบไฮเดรตจะน้อย จะอยู่ที่ 33 เท่านั้น นะฮะเพราะฉะนั้นเน้นไปที่โปรตีนสูง พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านเป็นนักเลี้ยงสัตว์หรือเป็นคนเลี้ยงสัตว์ นะฮะอย่าปล่อยสัตว์ไล่ไปเรื่อยแล้วก็ไปเก็บกินอาหารนำข้างทางหญ้าไม่มีคุณภาพเหมือนคน กินของไม่มีคุณภาพในการดำเนินชีวิต เคยมี เขาคำนวณเอาไว้นะครับ ว่าค่าลงทุน ในการปลูก นะ เฉลี่ยต่อไร่เนี่ยนะ ทั้งค่าไถ ดะ นะไถพรวน นะครับค่าวัสดุท่อนพันธุ์ปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกค่าแรงค่ากำจัดวัชพืช รวมๆแล้วเนี่ย ก็จะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 3,950 บาท นะครับถ้าเราใส่ ปุ๋ยเคมีนะครับถ้าเป็นปุ๋ยคอก ก็จะแพง นะขึ้น เป็นเกือบ 2 เท่าเลย นะเท่ากว่า จะอยู่ที่ 6,000 กว่า เพราะฉะนั้นผมตีเฉลี่ยให้เลย ประมาณ 4,500 นะครับแต่อันนี้ บางคนก็บอกไม่ถึงขนาดนั้น พ่อเขาใช้แรงงานคนในบ้าน หรือบางคนก็บอกว่าปุ๋ยเปยไม่ใส่อันนั้นไม่ได้ เข้าใจผิดปลูกแล้วต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน